สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยทุกคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอินดี้อีกแล้วทุกคนเลยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็ได้พาทุกคนเนาะมาหาสาวโสดเฮาซึ่งเพิ่นเปิดใจเป็นครั้งแรกเด้อทุกคนเด้อสาวหล้าน้อยก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะก็มาเป็นครั้งแรกค่ะเด้อทุกคนเลยชื่อเสียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันฮู้เนาะแต่โอเคเนาะทุกคนเนาะก่อนสิไปหาทางสาวโสดเฮาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยก็โอเคเนาะทุกคนไปหาสาวโสดเฮาเลย
สบายดี
สบายด
โดย สบายดี
อ่าต้อง
โดยอ่ามาพบมาพ้อกับสาวโสดเฮาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เจ้าเจ้า
อื ม
เอาชื่อหยังเนาะเจ้า
ชื่อดาวัน
สาวดาวัน
สาวลาวันเนาะมีอายุจักปีเนาะ
ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดปี
สิบแปดปี
อืมโดยโดย ก็คือปัจจุบันนี้เปิดใจแม่นบ่
โดย
อื
โสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ม
โดย โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โดย ก็คืออันมาเปิดใจหาคนคุยเนาะ
โดย
อ่าแล้วทางสาวนี่นะได้อันตั้งสเปคไว้บ่
แนวใดก็ได้ขอแต่เพิ่นจริงใจ
อื
อืมโอ้ง่ายๆเนาะ
ม โดยแล้วอายุเด้
อายุเอาสามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นไปเนาะ
โดย
เอ
ไปหาจักปีเจ้า
อ
ไปหา
สักห้าสิบเนาะ
ห้าสิบหกสิบก็ได้
ห้าสิบหกสิบก็ได้
อื
โดย
มโดยโดย ก็คืออายุนี่บอกง่ายๆก็คือบ่ค่อยจำกัดเนาะอ่
อืม
บ่ค่อยจำกัดว่าซั้นซะถ้าเพิ่นยังหาแบบว่าหาเงินหาคำช่วยกันได้ก็ยังไป
าโดยโดย โดยโดย ก็คืออยากได้ผู้พาหาพาสร้างเนาะ
โดย แม่น
อ่าโดยโดย
โดยโดยอาสาดาวันขออนุญาตถามเนาะที่ผ่านมาเคยแต่งงานหรือบ่
มันก็บ่ได้แต่งงานมีแต่ผูกแขนน้อยเอาซื่อ
อืมแต่เคยสร้างครอบครัวแล้ว
อืมก็คือ
ๆโดย
โดย
อืมจักครั้งแหละ
สองเทื่อแล้ว
สองครั้ง
สองเทื่อ
มีบุตรมีหยังบ่
มี
เป็นจักคนละ
อืม
แบบว่าผัวคนแรกก็คนหนึ่ง
อืมผู้
โอ
ผัวคนที่สอง้ก็ผู้หนึ่ง
ที่สอง อืมเลิกลากันดนแล้วบ่ล่ะ
โดย
ผู้นี้น่ะเลิกรายังบ่โดนนะผู้ที่สอง
ประมาณจักเดือนเนาะ
อืม
ได้แล้วห้าหกเดือน
โอ้โดยโดย
โอ้โอ้โอ้
ขออนุญาตถามเนาะสาเหตุที่เลิกกันนี่เป็นญ้อนหยัง
เลิกกันเพิ่นมีเมียน้อย
อ๋อ
โอ้เป็นหลักแบ่งใจให้สาวอื่น
โดยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะบ่าวทิดอ่องเนาะ
โอ้ แม่นแม่นไปหาลิ้นสู้
อืมโดยโดย
โอ้มีเป็นไผก็บ่เอาคือกันแหละ
โดยแม่นแหละอืม
ทิดเอาก็สิเลิก
ก็คือสาเหตุที่เพิ่นมีเมียน้อยนี่คือบ่ได้อยู่นำกันกับเพิ่นบ่
แบบว่าเราเฮ็ดงานบ่ได้หั้นนะ เราถือท้องแบบว่าถือพาได้ประมาณสามเดือนกว่ากว่าสิเข้าสี่เดือนนี่แหละ
โอ้ โดย
แต่เฮ็ดงานบ่ได้ก็เลยแบบว่า
โดย
เว้ากันตกแตกก็แบบว่าให้ข้อยมาก่อนเพิ่นว่า มันสิลดค่าใช้จ่ายลง
อืมโดยโดย
เพราะค่าห้องมันก็แพงเนาะ
โดย
ค่าห้องก็ตกเดือนละห้าพันว่าซั้นซะ
โดยโดย
โอ
โอ้โดย้โดย
โดยโดย
แต่ว่าแบบ ให้มาตั้งหลักก่อนแบบฮอดเดือนคองแล้วเพิ่นสิมาเพิ่นว่านะ
โดย โดย
อืม
แต่สุดท้ายเพิ่นก็บ่มาแล้วหลังจากนั้นได้ประมาณ
อื ม
เดือนที่เจ็ดมานะเพิ่นเลยเปลี่ยนไปเบิดทุกอย่างเลยเพิ่น
โดย
อืม
เออโดย
ติดต่อเพิ่นก็ยากเว้าหยังหน่อยหนึ่งก็คือผิดหูเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
แล้วก็สิมีหมู่เฮาติดต่อมาว่าเออผัวเจ้าคือย่างกับผู้หญิงว่าซั่นซะ
อ๋อ โดย เออ
เฮาก็เลยเออ เฮาก็เลยโทรไปถามทางเพิ่นเพิ่นก็บ่ยอมรับเด้
โอ
โดย
เพิ่นบ่ยอมรับแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นไปโผล่ใน
้
TikTok ได้เพิ่นเล่น TikTok เด้เพิ่นเอาเสื้อผู้หญิงมา
โอ
อืม
ปิดห้น้าเพิ่นเด้
เออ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 
โดยโดย
เฮาก็เลยถามว่าเอาเสื้อผู้หญิงมาแต่ไสว่าซั่นซะเพิ่นก็เลยไปลบคลิปคลิปนั้นถิ่มแต่ทั้งที่ว่าเฮาน่ะบันทึกไว้แล้ว
โอ้ เออเออเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็เลยแบบไปลบคลิปนั้นทิ้งเพราะว่าเสื้อเสื้อมันเป็นเสื้อแบบคลุมผู้หญิงหั้นนะเป็น
โดย โดยโดย
เป็นปล่องเป็นปล่องผู้ชายซึ่ง
บ่ใส่
เขาบ่ใส่
ผู้ชายใส่บ่ได้
เนาะอืมแม่นแม่นแม่น
ก็มีแต่ผู้หญิงที่สิใส่เสื้อแบบนั้นนะเฮาก็เลย
โอ
อืม
ถามเพิ่นแบบนี้
้โดย โดย
เพิ่นก็เลยมีแต่ว่าปฏิเสธว่าเออแบบเว้าหยังก็มีแต่ร้ายนะคือแบบว่าจับผิดเพิ่นทุกอย่างบ่เพิ่น
โดย
อื
โดย
ว่า
เออ
มประมาณนั้นอันเฮ็ดงานนี่น้องหลาเฮ็ดอยู่ไส
โดย
อยู่รังสิต
อยู่อยู่ประเทศไทยพุ่น
อืม
โดยแม่น
โดยเฮ็ดงานหยังน้อ
โอ้
เฮ็ดงานแบบเพิ่นน่ะขึ้นกระเบื้องเพิ่นน่ะเฮาเฮ็ดงานแบบขายของในตลาด
เออ โดยโดยก็คือเฮ็ดงานคนละบ่อนเนาะเพียงแต่ว่าเลิกงานมาแล้วมานอนห้องเดียวกันสิบ่
อืม
โดยแม่นแหละตอนเช้าก็ไปพร้อมกันหั้นนะเพิ่นก็ไปตั้งแต่ตีสี่เฮาก็ไปตั้งแต่ตีตีห้าเฮาไปจังซี้ซะ
เออ โดย โดย เออ
ห้าโมงเช้าเพิ่นก็สี่โมงเช้าหั้นนะ
โดย
โดยโดย
ยามแลงก็มาพ้อกันแล้วก็เข้าห้องกันหั้นนะ
โดย
โอ้เป็นจุดเปลี่ยนก็คือน้องดาวันนี่ถือผ้าเนาะ
โดย
แล้วก็เพิ่นให้กลับบ้าน
โดย
โดย
อันนี้คือจุดเปลี่ยนเลย
อืม โดย
พอกลับมาแล้วเพิ่นก็ยังติดต่ออยู่ได้เดือนเดือนเดือนหนึ่งน่ะยังติดต่อดีโทรหาคุมื้อมื้อหนึ่งสามสี่สายว่าซั่นซะ
โอ้
โดย
โดยโดย
เพิ่นก็ยังว่าเออขอเบิ่งท้องแหน่ลูกเนาะอันท้องใหญ่แล้วบ่หยัง
โดยโดย
โดยโดย
แล้วหลังจากที่ว่าน่าสิไปติดกันเห็นกันในสงกรานต์เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นสิปิดถนนลิ้นเนาะ
โอ
อื้
โดย โดย
ม
น่าสิเห็นกันอยู่หั้นแหละ
ก็เป็นช่วงนั้นบ่อะ
อืมเทศกาลสงกรานต์ช่วงนั้น
เออ แม่นแม่นแหละเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นอาจสิติดกันอยู่ช่วงสงกรานต์
โดย
เพราะว่าหลังนั้นเพิ่นก็เปลี่ยนไปเลย
โอ้ ดังสงกรานต์มันก็เปลี่ยนไปเนาะ
โดย
เออ
เริ่มจากที่ว่าเฮาว่าเออขอเงินแหน่บางทีคนท้องมันอยากแหน่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นเลย
อยากมันหยังก็อยากเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดหยังก็อยากหั้นนะ
นะ
โดย
เพิ่นก็เริ่มบ่ให้เดะ
เออเออ
เพิ่นบ่ให้เพราะว่าเพิ่นติดเด้
เออโดยโดย โดยแม่น
อืม
เพิ่นต้องไปพากินเหล้ากินเบียร์พาผู้สาวไปว่าซั่นซะ
แหละเนาะ โดย
อืม
เออ อันนี้ก็คือ
จุดเปลี่ยน
เฮ็ดให้ แม่น
ของคู่หักอ่า
เออ โดยแม่นแหละเนาะ
สามีภรรยามี
ทีแรกก็ดีอยู่เนาะ
ปัญหา
ทีแรกเนาะ
โดยตอนแรกมันก็ดีเดะ
อื ม
อยู่นำกันสองปีก็ดีอยู่ก็บ่ได้มีหยังแต่ว่าบ่ได้แม่นหยังสิเปลี่ยนไปนะ
โดย
บ่ได้ผิดเถียงหยังบ่
โดย
ก็มีอยู่ก็ด้นๆเนาะผัวเมียก็มีแน่
เมื่อก่อน
แม่น
เนาะ
เป็นเรื่องปกติ
แม่นแหละเนาะ
โดย
ว่าซั่นซะแต่ก็ลงเอยกันแบบเข้าใจคือเก่าเนาะ
โดยอืม
โดย
โดย
อันนี้คือมีบุคคลที่สามเข้ามา
โดยก็คืออันบ่ได้ผิดเถียงกันเนาะ กับคนเก่า
โดย
อืม แต่ว่ามีแต่ว่าเพิ่นนอกใจเอื้อยนี่ไปมีเมียน้อยเนาะ
โดย
เออ โดย โดย แล้วหลังจากนั้นก็ได้อันคุยกันอีกอยู่บ่ ได้ติดต่อหากันอยู่บ่
หลังจากที่แบบว่าเพิ่นมาจีบไว้น้ำตาลแล้วนะก็บ่ได้ติดต่อเลย
เออ
เวลาด้นปานใดอ่ะก่อนจะมาจีบแบบบ่บ่ค่อยได้ติดต่อกัน
ท้อง ท้องเจ็ดเดือนเพิ่นก็มาจีบเด้
โอ
ท้องใหญ่แล้วได้ยังอีกสองเดือนก็คลอดแล้วเนาะ
้โดยโดย โดยโดย
โอ
เพิ่นก็
แม่นแหละ
้
ใจดำมันดีเด้
อื
เฮายังยอมรับว่าอยู่นำกันสองปีก็บ่คิดว่าเพิ่นสิดำปานนี้นะ
มโดยโดย
บ่ทันได้เกิดฮอดโลกเลยยังจีบแม่น้ำตาล
โดย เออ โดยโดยก็คือทางเอื้อยนี่เคยคิดอยู่บ่ว่าสิปะสิห่างกัน
ก็บ่ได้คิดเพราะว่าตอนที่อยู่นำกันก็เพิ่นก็บ่ได้มีแววเดะ
เออ โดยโดย
และหลังจากที่เรากลับมาแล้วเพิ่นจังไปติดผู้สาวหั้นนะ
โดย เออ
ก็คิดว่าเพิ่นเที่ยงเพิ่นตรงนี่แหละก็เลยมาเฮาก็ได้
ก็คือความอยู่ห่างไกลกันเนาะ
แม่นแม่น
แม่นเฮ็ดให้ใจคนเรานี่มันบ่ทุ่นเที่ยงว่าซั่นจ้ะ
ควันเขวได้บัดนี้
อืม โดยโดยก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบว่าบ่เอาหนุ่มลาวแล้วเนาะ
โดยเพราะว่า
เออโดยโดย
สองคนแล้วเด้หนุ่มลาวนี่
โดย
ก็พ้อแต่คนบ่ดีหั้นนะแต่
อืม
โดย
ก็อาจสิมีคนดีนำแหละลาวก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ
แม่นแม่นโดยโดยก็แม่น
แม่น
มันมีทั้งดีบ่ดีแต่ว่าเฮาก็สองคนแล้วก็เจอแต่คนบ่ดีหั้นนะ
แหละเนาะ
ก็เลยอยากเปลี่ยน
โดย
โดย
เลยอยากเปลี่ยนเนาะ
เปิดเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่ม
ภายนอกซะ
โดย
อื
ฝั่งไทยบ่
ม
โดย
เอา
โดยฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะก็ได้อ่า
โดยได้หมดขอแต่บ่เอาลาวโดย
โดยโดย
ลาวนี่สร้างมาสองเทื่อก็พังเบิดสอง
อืมคือหยุดบัดนี้
โดย
หยุดนำลาวหยุดก่อนลาว
หยุดก่อน
โดย
อืมเอาสำหรับเอาถามย้อนคืนอีกเนาะอนุญาตถามคืนอีกผู้ที่หนึ่งนี่เลิกลาจังไดบัดนี้
ผู้ที่หนึ่งน่ะเพิ่นติดยาก็เลยเลิก
ติดยา
โดย
โอ้
คนก่อน
โดยโดย
โอ้เนาะ
เพิ่นก็ไปทางบ่ดีเนาะโอ้
ปัญปัญหาก็ต่างกัน
โดยโดยก็บ่มีไผอยากได้ดอกเนาะคันว่าลูกผัวติดหรือติดยา
อืม
เอ
โดย
แบ่งแบ่งจอกแบ่งใจ
อ
คือแบบว่า
ไปมีคนอื่นแม่น
เฮาคลอดลูกเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งได้เพิ่นสิไปตามทางของเพิ่นได้เพิ่นสิอยู่ในโลกของเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย โอ้ บ่ เออ แล้วอันเรื่องเงินคำเด้เพิ่นส่งเพิ่นส่งมาอยู่บ่
บ่เพิ่นบ่ส่งเพราะว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นไปตะลอนตะแล่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นคือว่าเพิ่นติดอันนี้เนาะ
โดย
เออตำรวจก็สิไปพ้อเพิ่นแล้วเขาก็เอาไปฮ่องกงว่าซั่นซะ
เอ
อื
เพิ่นไป
อโดย
มไปขัง
ทางนั้น
โดย
ไปขังไว้
โดย
โดยอืม
แต่ใช้เวลาครั้งเพิ่นก็สามปีสองปีพู้นแหละ
โอ้
โดยก็โดนอยู่เนาะอืม
บัด บัดผู้ที่สองนี่เพิ่นก็ส่งส่งเสียลูกอยู่บ่
บ่เพิ่นบ่ส่ง
บ่ได้เลี้ยงสวย
โดย
ปาดเด้อ
คือปล่อยให้น้องดาวันนี่เป็นคนเบิ่งคนเดียวเลย
โดย
เออ
รับภาระผู้เดียว
โอ้แสดงว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวสองคนเดี๋ยวนี้
แม่นแหละเนาะ
โดย
ลูกสองแล้ว
เออ
อืม
แล้วปัจจุบันนี้ลูกกันผู้กกน่ะได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่
โดยได้เพิ่นไปโรงเรียน
อืมโดย แล้วอันผู้น้อยนี่ได้กินนมเอื้อยเองบ่
บ่เพิ่นกินนมผง
โอ้ กินนมผงซึ่งแน่นอนเนาะ
ก็คือนมกล่องที่เราซื้อจากห้างหั่นเนาะ
โดย
โอ้ก็จ่ายใช้จ่ายแล้วบัดนี้
ค่าใช้จ่ายก็คือสิสูงเนาะเอื้อย
สูงอยู่เพราะว่า
เอ อ
อัน สิบมื้อต่อกล่องสิบมื้อต่อกล่องเพิ่นกิน
ปลาเตอกล้องหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่
กล่องหนึ่งก็แสนซาว
เออแสนซาวเนาะ
บัตรรายได้ที่เข้ามาในแต่ละมื้อนี่เอามาจากไส
เฮานี่เว้าพื้นเฮาบ่มีรายได้ได้มีแต่พี่น้องยืนพี่น้องพี่น้องนี่เบิ่งเฮาไปก่อนว่าซั่นซะ
โอ้ โดย
สงสารเฮามีเหือมีแห้งแล้วเฮาลงไทยแล้วก็หาได้จังมีแต่ว่าคิดเห็นอ้ายน้องแล้วก็จะคืนให้เพิ่นเพิ่นว่า
โดย
โอ้บ่ได้ไปยืมหนี้ยืมสินเพิ่นหยังเพิ่นบ่ยืมเงินมา
เพิ่นก็ว่าเออถ้าถามว่าเป็นหนี้บ่เพิ่นก็ว่าก็ว่าบ่ได้เป็นเพิ่นบ่ได้ทำบ่ได้ทวงหั้นนะ
โดย
ไปได้หามีแล้วก็คิดเห็นว่าเพิ่นคิดเห็นว่าเป็นอ้ายเอื้อยแล้วก็คืนให้ก็เอาเพิ่นก็ว่าซี่นะ
คือแบบ
โดยโดย
โดยไอ้น้องคิงเฮาเนาะเออเพิ่นก็ว่าช่วยกันบ่แม่นว่ายืมเนาะ
โดย แล้วปัจจุบันนี้ทางเอื้อยเนี่ยมีอีหยังเป็นของตัวเองอยู่บ่
ยังบ่ได้สร้างหยัง
เออก็คือบ่มีหยังเฮือนซานเด้มีบ่
มันชานยังบ่ได้เพราะว่าถ้ามีก็มันมันเฮ็ดรวมกันกับเอื้อยเด้
โอ้โดย
เรือนหลังเดียวสองคนเฮ็ดหั้นนะ
โดยโดย
บางทีเอื้อยเอื้อยก็สิได้เฮ็ดหลายกว่านะเฮาก็สิได้แต่เสริมหั้นนะ
โดยโดย
บางทีเฮาก็บ่อยากออกเสียงหยังหั้นนะ
โดยแม่นเลยเนาะอืม
อ่าอยู่อยู่เฮือนน้องดาวันนี่อยู่กันจักคน
ตอนนี้ที่เฮาอยู่กันน่ะอยู่กับยายเฒ่าสองคนแล้วก็มีหลานน้อยสี่คน รวมทั้งลูกข่อยเด้อ
แจ้งครับ
ห้าคนกับคนน้อย
โดยโดยโดยอืมก็คืออาสมมติเนาะมีหนุ่มไทยนี่แบบว่าคุยกันถึงเขาอกเข้าใจกันถึงขั้นว่าแต่งดองเนาะเพิ่นชวนทั้งเอื้อยไปอยู่น้ำนี่ไปบ่
ไป
เออก็คือบ่ได้คัดของอีหยังเนาะ
บ่เพราะว่ายังไงก็ต้องลงไปอยู่แล้วนะ
โดยโดย
เพิ่นให้ไปอยู่เพิ่นเลยไปบ่
ก็อาจจะคุยกันก่อนบางทีเฮาก็ไปอยู่พุ่นเลยก็มีแต่ก็สิเที่ยวกลับมาบ้านแน่
โดย
ปีหนึ่งสองปีมาหรือสี่หาเดือนมาได้
โดยอืมก็พอแบบว่าบ่ปะบ่ถิ่มทางนี้เนาะ
โดย
เออโดยโดยก็คือทางเอื้อยนี่นะมีความฝันหยังอยู่บ่แบบว่าอยากเฮ็ดหันอยากมีอยากมีหยังเป็นของตัวเองอยู่บ่
ก็อยากได้เฮือนนั่นแหละเนาะถ้าสิลงไปก็อยากได้เฮือนแยกนะ
โอ้
ตอนนี้มันสร้างสากันกับเอื้อยเลยบางเทื่อผิดเถียงกันเพราะว่ามึงถูกเอาครึ่งหนึ่งกูถูกครึ่งหนึ่งสินะ
ก็คือ โดย โดยมันก็สิยากเนาะ
เอื้อยกับน้องก็สร้างครอบครัวกันอยู่กันไปให้ลาวเนาะ
โดยก็คือทางเอื้อยนี่ยังอยากลงไปหาเงินอยู่ไทยอยู่บ่
อันนี้ลงแน่นอน
โอ้
ลงจังไดก็ต้องลงเพราะว่าบ้านเฮาน่ะมันคือว่าแหละเงินเดือนมันก็พอส่ำนั้นเนาะ
โดย โดยคือว่าอัน
พอแต่ได้อยู่ได้กิน
ของมันก็แพงอีกเนาะอ๋อ
โดยมันก็สิบ่พอค่าใช้จ่ายหยังหั้นนะ
ว่าซั่นทุกคนเลย โดยโดย
เอาลูกคนน้อยนี่อายุเท่าไหร่แล้ว
คนน้อยนี่ได้เดือนกว่านึงเด้อ
อาก็เดือนกว่า
โดยแต่ว่า
แสดงว่า ต้องรออีกจักเดือนจึงจะลงไป
ถ้าแต่บัตร
หาแต่ว่า
อ๋อ
ให้ยายเลี้ยงบ่
ก็คือ
ให้ให้ทางเมียของอ้ายเลี้ยง
เออโดย
เป็นคนดูแลแล้วก็ส่งเงินมาให้เพิ่นเอา
โดย โดย
โดย
เพราะว่าอยู่บ้านเราจักสิไปหาบัตรบ่
บัตรน่ะเฮ็ดแล้วบ่ โดย
บัตรน่ะยังบ่ได้เฮ็ดเพราะถ้าเอื้อยมา
อืมมีแล้วบ่เงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังนะเงินเฮ็ดบัตรมีเดะ
ถ้าเอื้อยมาวันที่ยี่สิบเจ็ด เพิ่นเฮ็ดบัตรเพิ่นว่าเพิ่นสิให้อยู่เพิ่นว่า
ผู้ใดช่วย
เอื้อย
เออ
ยืมเพิ่นนะ
เพิ่นก็ว่าให้ยืมหั้นแหละแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้โทรถามดอกเพิ่นก็ว่าหาได้จั่งคืนหั้นนะ
โอ
หาบ่ได้แล้ว
อืม้
โดยโดยโดยก็คือยังดีแต่ว่าเพิ่นมีเอื้อยที่แบบว่าฮักแพงเนาะ
ก็แล้วว่าซั่นซะ
หากแพง
เพราะว่าเพิ่
บ่ถิ้ม
ช่วยเหลือ
นได้เบิด
บ่ปะ
บ่ถึง
แล้วเด้เพิ่นได้เรือนได้ชานเบิดแล้วเหลือแต่น้องผู้เดียวหั้นนะยังบ่มีคือหมู่ว่าซั่น
เออโดย โดยแล้วทางเอื้อยนี่เป็นลูกคนที่เท่าใดเนาะ
ทางเอื้อยเป็นลูกคนที่สาม
โอ
คนที่ช่วยเหลื้อ
โดยอืมเป็นคนที่สามแล้วอันเจ้านี่นะเป็นลูก
คนสุดท้าย
โอ้ลูกสาว
ลูกสาวหล่า
โดยคนที่ห้า
หล้า
โอ
โดย้
ลูกสาวหล่าเอื้อยก็เลยสวยเนาะ
อืม
โดย
บ่ถิ่มบ่ปะโอ้ใครเนี่ยจะมีเอื้อยอ้ายน้องที่ฮักและเข้าใจ
แม่นฮักแพงเนาะอืมบ่ถิ้มบ่ปะกันว่าซั่นเด้อทุกคนเลย
ในสิ่งที่น้องเป็น โดยโดยโดย
อืมอ่าแล้วสมมุติเนาะเรากลับมาเอื้อยก็คือเปิดใจเนาะกลับมาถามเอื้อยสมมุติว่าหนุ่มเรานี่นะเป็นพ่อฮ้างเป็นพ่อหม้ายลูกติดนี่เอื้อยสิว่าจั่งใดน้อ
ก็คุยกันไปก่อนแต่ว่าก็บ่ติบ่เอียงได้แหละรับได้หมด
เออโดย
คุยกันไปก่อนว่าเพิ่นก็สิรับเราได้บ่เนาะเราก็ฐานะ
โดย
ในค่อนข้างฐานะก็สิบ่มีคือหมู่หั้นนะ
อืม
โดย
ถ้าเอาไปมันก็สิได้สร้างแต่ต้นว่าซั่นซะเริ่มจากศูนย์เนาะ
อืม โดย แม่นแหละเนาะอาโดยโดย
อ่ะ ที่น้องเขาถามเนาะหนุ่มไทยที่จะมาคบน้องหลานี่บางคนอาจจะมีกิจกรกิจการหรือว่าอาจจะมีแบบเฮือนชาตินี่ครบแล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ตามเนาะแต่คนจะได้เจ้านี่ไปอยู่พุ่นอายุสักประมาณสักสูงๆคืออันดาวันเว้าเนาะพร้อมที่ไปอยู่กับเพิ่นเนาะ
โดยขอแต่คุยกันตกแตกแล้วก็เว้ากันก่อนนะก็ไปได้ได้ไปได้เบิด
อืมโดยโดย
เรื่องค่าสินสอดสำคัญบ่
ก็ถามว่าสำคัญบ่เนาะอยากให้คุยกันก่อนก็บ่สำคัญดอกข้อยว่า
เอาตามฮีตของประเพณีให้มีคือเพิ่น
โดยเอาแต่
โดย
โดย
ประมาณนี้โอ้
พ่อแบบว่าพ่อแม่เราบ่อายอันชาวบ้านเนาะ
โดย โดยเอาตามฮีตคองเพิ่นซะ
อา โดยโดยโดย
อืมโอ้ที่ผ่านมานี่หนุ่มไทยนี่บ่ได้เคยโอ้ลมบ่
บ่บ่เคย
บ่เคยเลยเนาะมีแต่คุยกับหนุ่มลาวแล้วก็
โดย
ต่อต่อแขนเป็นคู่เป็นแฟนอืมสามีภรรยา
กับลาวทั้งสองโดย
โอ้
อืมโดยโดยก็
นี่ครั้งแรกที่เปิดใจแหละหับหนุ่มไทยโดยเฉพาะ
ฮะ โดย
หรือว่าต่างประเทศ
ต่างประเทศแล้วก็ไทย
อืม
อืมโดยโดยก็ขอให้ทั้งเอื้อยนี่สมหวังเนาะบ่าวทิดออง
โดยโดยเอาเป็นกำลังใจสวย
อืม โดย
อ้าตัวสู่ชีวิตมาขนาด
ก็มีแต่ว่าให้เจอคนที่อันจริงใจหั้นแหละเพราะว่าทั้งเอื้อยเพิ่นนี่ก็สู้ชีวิตเนาะบ่าวอองเนาะ
แม่นแม่นสู่ชีวิต
อ้า เด้อ
แม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่นเลี้ยงลูกสองคนลำพังทุกคนเลยเพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นก็บ่ได้ส่งเงินมาเนาะเออ
มา แถมปะกลางคันอีกบ่ทันคลอด
แม่นแม่นโดยน่าเห็นใจทุกคนเลย
โอ้ น่าเห็นใจทุกคน
อืมอ่าแล้วทางอันเอื้อยนี่นะมีทางให้ติดต่ออยู่บ่ดิดหยังอยู่บ่ใน
อ่ะ
โดยลิ้นแต่เพชร
โทรศัพท์นี่ เออโดยเด้อเบอร์โทรเอื้อยเด้
เบอร์โทรน่ะก็ก็มีอยู่แต่บ่ฮู้สิโทรติดหรือบ่
อืมบางทีอาจจะเปลี่ยนได้หยัง้บ่
โอ โดยโดย
โดยเพราะบ่แม่นคือเราบ่ได้ลงทะเบียนเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเวลาเราเบิ่งยอดเงินยังเบิ่งบ่ได้นะ
โอ
โอ้
แต่เราก็บ่ฮู้ว่ามันโทรติดหรือบ่
้ บ่
ก็เลยว่าเน้นเออที่แน่ๆคือ
เพราะว่า
Facebook ซะเนาะ
โดย
เอ
เดี๋ยวจะนำบัด
อโดยโดย
สาวดาวันเพิ่นลงไปไทยอีก
บางที โดยพอเอาไปบางทีก็ติดต่อบ่ได้เนาะ
โดย
เออเออ
อืมก็คือทางอันเอื้อยนี่นะพออ่านได้เขียนออกอยู่บ่
โดยได้
เออ โดยโดยซึ่งก็บ่มีปัญหาเนาะเรื่องนี้เนาะแต่ว่าหนุ่มๆเฮาที่แบบว่าทักแชตมาแบบพิมพ์อิหยังก็ทางเอื้อยก็บ่ได้ของบ่ได้ค่าเนาะ
โดย
อ่า โดยโดยอ่าจั่งใดบ่าวทิดอ่องมื้อนี้
อ่ามีแนวอยากจะถามอีกน้อยหนึ่งเนาะบ่หลายดอกจักสองสามคำถาม
โดย โดย
อ่าสาวดาวันเนาะเปิดมาในที่นี้ทางมีสเปคก็ว่าบ่ได้จำกัดเพราะว่าใดแล้วก็มีทั้งเรื่องอายุแล้วก็ฮอดประมาณหกสิบได้อยู่เนาะบัดนี้ที่ถามว่าเรื่องฐานะที่จะมาโอ้ลมกับสาวดาวันเนี่ยสาวดาวันต้องเลือกว่าต้องมีคนที่ดีกว่า
โดย
คือห่างมีกว่าเฮานะเพื่อจะดึงเฮาขึ้นหรือว่าจังใดเท่าๆกันก็ได้
ขอแต่ภาษาภาษา โดย
อืม
บ่ขอคนรวยแล้วคนถ้าถ้าได้คนรวยก็ดีแม่นบ่
โดยโดย
<laughs> ก็บ่ได้ว่าเออ
จนก็บ่เป็นหยังขอแต่ว่าสร้างสาไปนำกัน
อ่า ก็โอเคเนาะมื้อนี้สาวดาน้อยกับบ่าวทิดอ่องเนาะก็ได้รบกวนทั้งเวลาเอื้อยเพิ่นนี่โดนพอสมควรแล้วล่ะเนาะ
เออ โดย โอเคโอเคบัดนี้ก็อาจจะได้จบ
โดยเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะอ่าโดย
คลิปไว้ส่ำนี้อ่านั่นล่ะ
โดยขอกล่าวคำว่าสำบายด
ว่าสบายดีี
โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวหลาน้อยก็ได้เข้าไปโอบไปร่มน้ำสาวโสดเฮาเป็นที่เฮียมห้อยแล้วเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างลูกสองเด้อทุกคนเด้อเพิ่นก็มีลูกสองคนเนาะโดยอ่าสำหรับหนุ่มๆเนาะที่อยากเข้ามาโอบมาลมทางสาวโสดเฮาก็สามารถติดต่อมาหาสาวหลาน้อยโดยตรงเลยเนาะเพื่อสาวหลาน้อยสิได้อันส่งเฟซหรือส่งเบอร์โทรเพิ่นให้นั่นเองทุกคนเลยอ่าคันว่าหนุ่มๆคนใดเนาะที่อยากอ่ะโอ้ลมน้ำเพิ่นกะคือสาวหลาน้อยบอกค่ะแหละทุกคนเลยเพิ่นกะบ่ได้ติเด้อเพิ่นเอาตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นไปเนาะหน้าตาฐานะอีหยังเพิ่นก็บ่ได้ติทุกคนเลยขอแค่ว่าร่วมกันแล้วเข้าอกเข้าใจกันเนาะโดยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปของสาวหลาน้อยจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหลาน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาวหลาน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวหลาน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี